โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้หน่วยโรงเรียนของเรากันนะคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไรคะ โรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มารู้จักกับบุคคลสำคัญของโรงเรียนเรากันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่านแรก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์ นางสาวเพ็ญศรีชินตาปัญญากุลค่ะ ท่านที่สอง ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์ นางสาวสุคนทิพย์ดีสุคนค่ะ ท่านที่สาม นางสาววิสุดาพาโนไมย หรือคุณครูอิ๋วนะคะ คุณครูอิ๋วเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งนะคะ ท่านที่สี่ นางสาววริศราโคบำรุง หรือเด็กๆเรียกว่าคุณครูเอนะคะ คุณครูเอเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ ท่านที่ห้า นางสาวลดาวันก้อนคำ หรือเด็กๆเรียกว่าคุณครูหวานนะคะ คุณครูหวานเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ท่านที่หก นางสาวสวคนทิพพันธ์ หรือคุณครูน้อยนะคะ คุณครูน้อยเป็นครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะ ท่านที่เจ็ด นางวีนาศาสตร์ปรีดี หรือคุณครูนานะคะ คุณครูนาจะคอยช่วยครูหวานและคุณครูน้อย ดูแลเด็กๆอนุบาลสามทับหนึ่งและอนุบาลสามทับสองนะคะ ท่านสุดท้าย นางธนพันธ์โพไทย หรือเด็กๆเรียกว่าคุณครูเก๋ก็ได้นะคะ คุณครูเก๋จะคอยช่วยครูอิ๋วและครูเอ๋ดูแลเด็กๆอนุบาลสองทับหนึ่งและอนุบาลสองทับสองนะคะ และยังมีครูหลายๆท่าน ที่จะคอยให้ความรู้และช่วยเหลือเด็กๆอยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆรู้จักคุณครูของเรากันแล้วนะคะ คุณครูก็รอที่จะพบเด็กๆอยู่นะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราคงได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ